มาสังหะล่ะ
ขายเห็ด
โอ้ขายเห็ดเห็ดสัง
เห็ดปวก
เห็ดปวกพี่น้องจะเบิ่งล่ะ เห็ดปวกผู้สาวมาขายเห็ดจะเบิ่งผู้ผู้สาวมาขายเห็ดเด้ ทงเท่าไรเห็ดหะล่ะลูกทงสิบพันโอ้ทงสิบพันเอามาแต่ไสเห็ดปวกนี่
แม่ไปหาจัง
ผู้ใดไปหาใครเบิ่งค่ะใครเบิ่งเห็ดปวกค่ะอืมเออเออเห็ดปวกเนาะถ้าแต่นี้ได้จ้ะ
คือกัน
ไผไปหา
แม่คอยกับตอนนี้
แป้วอยู่ไสอยู่สิ
จักกัน
เออเห็ดปวกทงสิบพันทงสิบพันพี่น้องเท่ากับค่ายว่าสิทำแม่เจ้าหานี่มันเท่ามาแล้วนี่ฮะเจ้าโถมาแล้วตอนนั้นได้ล่ะเบิ่งเฮ็ดข้าวก็มีว่ะ
ต้องมีที่
อือ อันนี้ของแม่สมิวทองเท่าไรของแม่สมิวค่ะเฮ็ดบ่แม่สมิวว่ะเฮ็ดเฮ็ดเท่าแล้วสิมาขายเฮ็ดพี่น้องมาขายเฮ็ดนี่เลยเฮ็ดบ่เดี๋ยวก่อนทงละสิบทงละสิบเด้อพี่น้องมาหาเราขายตะกลางบาทพาเก็บอยู่ป่ามาจะมาเก็บอยู่ป่ามาแล้วเขาก็มาขายเออเฮ็ดนะเฮ็ดปวกเฮ็ดปวกกับเฮ็ดขาวนะเฮ็ดขาวนั่งจุบๆอยู่นี่เฮ็ดขาวเดี๋ยวกันเลยขายประจันแกงแกงใส่ปลาก็ได้เฮ็ดปลากับเฮ็ดขาบ่รุดบ่สองธงสามธงหั่นน่ะบ่รุดบ่ฮะป้าแม่ขาตัวน้อยดิต่อกับบ่รุดเด้พี่น้องเอ้ยกับบ่รุดมากับน้องกับไผมากับไผหากับลูกสลีบ่ยอมรุดเลยเพิ่นว่าสามธงนี่เท่าไหร่รุดบ่บ่รุดเลยบ่ติช่องธงอะไรไปได้เป็นเงินค่ะอาจารย์ช่องทองเป็นเงินอะไรไปได้ช่องทองหัดเศร้าทองละสิบมาช่องทองหัดเศร้า <laughs> บอกดีๆดิสมุมาจ่ายเงินได้ช่องทองสามทองหัดสามทองค่ะเป็นเงินอะไรไปได้ไปสามทองค่ะรู้จักจะว่าเงินเหรอฮะรู้จักจะว่าสามทองค่ะมาขายเฮ็ดพี่น้องเพิ่นยางมาขายเฮ็ดไปหาเก็บเฮ็ดอยู่ป่ามาแล้วก็มาขายทงละสี่พันสี่พันเลยนี่พี่น้องติ๊กก็สิซื้อสวยพี่น้องซื้อสวยเฮ็ดเอามาให้นะถ้าสิเอาซื้อเอาไว้หนึ่งจับแจ้วพี่น้อง อันนั้นก็เอาเอามาเลยซื้อเฮ็ดใส่เด็กน้อยพี่น้องลูกหลานมาขายอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้อง ถุงละสามสิบถุงละสิบพองติ๊กก็ซื้อเฮ็ดไว้เด้อ ถุงละสิบพันกีบสองถุงสามถุงไรไปได้จ้ะล่ะ ฮะ แม่นตีสามสิบเออ แม่จะพากับไผ
กับตอนหนึ่งจะไม่ที่
ได้หลายบ่
เลยว่า
ผู้เจ้าบ่ได้กินเลยบ่ ผู้เจ้าบ่ได้กินเลยบ่เฮ็ดน่ะจ้ะล่ะ แบ่งกินแบ่งขายนำบ่ติ แป้วเท่าไหร่วะ เสียดายแต่มันบานไปน่ะเนาะ เออเทลงค่ะล่ะ ตัวนี้เทตัวนี้ก่อน
แดงมา
เออเฮ็ดข้าวบ่เทก็ได้ เออ เสียดายแต่อยากเฒ่าไปได้พี่ดอกบ่ได้ เสียดายแต่อยากเฒ่าไปได้มันร้อนแดดพี่น้องเมื่อวานนี้มันแดดร้อนหลายแล้วก็เลย
ทำยังไง
ทีนี้ สติก็สินึ่งมันพี่น้องแล้วก็สิขูดมัน นึ่งจ้ำแจ่วตอนเที่ยงเด้พี่น้องได้เฮ็ดนะ เมื่อวานนี้คือสิได้จุ่มบ่บ่จ้ะนะ
เขากัน
เท่ากันบ่ บ่แม่จะว่าเอาเฮ็ดเขาเฮ็ดเถามาขายแล้วสติ๊กแล้วว่าสิลอกว่าสิ ลอกแล้วแม่เจ้าค่ะให้เฮ็ดมาขาย ในละเติมได้พี่น้องได้ซ้ำนึงถุงละสิบพัน สิบพันพี่น้อง ติ๊กก็สินึ่งจับแจ่วมังนาวพี่น้องเนี่ยจะบ่ได้กินแล้วเนาะมันก็สิหมดพ้นแล้วเด้พี่น้องมันจะเติมในรูปพ้นแล้วเนี่ย ไปพ้นต้นน้ำมันสิบ่ได้ได้ได้กินเฮ็ดแต่อันนี้แหละพี่น้องแล้วก็หมดเลยได้นี่บ่ได้กินแล้วนี่เจ้าดอกจุ่มๆจุ่มพี่น้อง นี่จุ่มๆซื้อน้องไปจำแจ่วพี่น้องสามสิบพันกีบพี่น้องซื้อช่วยลูกหลานมันมันมานั่งขายนี่เด้กับน้องพี่น้องโอ้ยมากับน้องอีต้นสิพา ปกติพากันไปหลอกขายอยู่ตามพุ่นแหละ แถวกลาง ทางถนนในหมู่บ้านพุ่นเลาะไปขายเจ้าของขายแล้ว มามื้อนี้ก็เลยซื้อช่วยเฮ็ดเพิ่นให้เมื่อวานนี้ก็ซื้อช่วยคือกันเมื่อวานนี้วันก่อนก็ซื้อช่วย สองสามถุง นี่มื้อคืนนี้ก็มื้อคืนนี้ก็ก้อยเฮ็ดเลยค่ะจังได๋ มื้อนี้ก็ นึ่งจับแจ่วมื้อนี้ก็ได้ กับ กับน้อง มาหลอกขายเพิ่นว่า แล้วละเติมพี่น้องแล้วก็สิคั่วมันคั่วจ้ำแจ่ว นึ่งจ้ำแจ่วเฮ็ดอะ กับหลานเด้ เฮ็ดปวกนึ่งแซ่บๆพี่น้องนี่ก็เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แม่จะไปแต่เด้อบ่จ้ะนะ มาขายเห็ดเพิ่นว่า อย่าลูกอย่าแต่มันจุๆมาขายเห็ดปวกเพิ่นว่า มีแต่สะจันแหละมาหลอกขายเห็ดเห็ดปวกป่าของป่าของดงเอาใส่ลูกเอาใส่ใส่ไม่ตะเกียบไว้ เอาใส่ใส่มันสแต็กขนาดดอกงามๆหั่นน่ะ
เดี๋ยวจะงามงาม
ดอกงามๆหั่นน่ะ
เล็ก
นึ่งจับแจ่วบักนาว เห็ดปวกน่ะ แกงก็แซ่บอยู่เมื่อคืนนี่ เนาะ แม่จะแลละเกี่ยวข้าว
งาม งาม
ฮะ
งาม
เกี่ยวข้าวหน้าลุมบ่ หน้าบาทแล้วแหละ
งามคือกัน
ให้ยังมาใส่เสน่ห์เขาพระสุก
เอ้ยงามงามเลย
เงินภายในนี่
ชูเจียว เจียวเดินตึมเอ้าจีตึมดัง
เงินแม่สมิวกับไผ
เราหมุยได้
กับป้าจ้ากับแม่เจ้าอืม ว่าว่าจะเป็นแหลมแม่มโนมีบ่เงินหน่อย
ทุ่ง
ก็อาจารย์ ใช้เงินได้ไปได้
ไม่
ทงละสิบพันสามทงก็สามสิบเพิ่นว่า
นี่
สามสิบพันกีบพี่น้อง
ไม่ค่อย
ในใครขาดแล้วก็ย่างเมื่อได้อพี่น้องมาเลย เอาไปลูกเอาไป ใครขาดแล้ว มาขายเฮ็ดพี่น้อง เมื่อแล้วบาทนี่